สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านสวนอัมพวานะคะ ตรงนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะพามารีวิวบ้านสวนกันนะคะ ตรงนี้มีพื้นที่ 4 ไร่ 2 งานนะคะ พร้อมกับบ้าน 1 หลังนะคะ บ้านก็จะมี 1 ห้องนอน3 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องน้ำแล้ว 1 ห้องครัวแล้วก็ 1 ห้องเก็บของนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาดูบริเวณโดยรอบตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าชุมชนบางนางลี่นะคะ ก็อยู่ที่ ตำบลบางแคนะคะอำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงครามนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูบริเวณรอบๆตรงนี้กันนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนหน้าบ้านเลยนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตยกสาธารณะนะคะ ก็รถวิ่งสวนทางได้นะคะส่วนตรงนี้จะเป็นบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นบ้านสวนเหมือนกัน แล้วก็ตลอดเส้นทางที่เข้ามาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านสวนตลอดเส้นทางเลยนะคะ ก็เจ้าของบ้านนะคะ ก็จะทำรั้วแบบนี้เลย แล้วก็มีประตู มีสามารถปิดประตูเข้าออกได้นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นประตูประมาณนี้ ประตูเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะคะ ก็เป็นบ้านเลขที่ 49/4 นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ แล้วก็คือ ที่เจ้าของอยากขายนะคะ เพราะว่าเจ้าของมีบ้านอยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ไม่สะดวกที่จะ มาดูแลตรงนี้นะคะ ก็เลยอยากจะขายนะคะ ตรงนี้ ก็ระยะขอบเขตนะคะ ตรงนี้พื้นที่ 4 ไร่ 2 งานนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของตัวบ้าน เจ้าของก็จะล้อมรั้ว เฉพาะในส่วนของบริเวณบ้านตรงนี้นะคะ เป็นทำเป็นรั้วแบบนี้เลย แล้วก็ยังจะมีสวนเป็นสวนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตรงสวนที่เป็นสวนกันเนาะ นี่นะคะ ก็ ในส่วนของที่เป็นสวนนะคะต้นตัวนี้จะเห็นว่าจะมีต้นมะพร้าวมากมาย ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ ก็จะมีร่องน้ำอย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็คือเป็นเนี่ยตรงเนี้ย ก็จะเป็นร่องน้ำนะคะ น้ำตรงนี้นะคะ ก็จะขึ้นลงตามระดับของน้ำตามคลองใหญ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นน้ำมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ นู่นไกลๆตรงนู้นเลยนู่นยาวไปถึงฝั่งนู้นเลยนี่นะคะ ก็จะปลูกมะพร้าวแบบนี้ แล้วก็มีร่องน้ำตรงกลาง แล้วก็เป็นต้นมะพร้าว แล้วก็ปลูกร่องน้ำแบบนี้อีกนะคะ ขอบเขตนะคะก็จะไปถึงนู่นนะคะที่ รั้วสังกะสีสีเขียวตรงนู้นเลยนะคะ ยาวไปถึงข้างหลังนู้นเลยนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นถนน สาธารณะนะคะ ก็สามารถออกไปอบต.บางลี่โรงพยาบาลบางลี่ได้นะคะมะพร้าวน้ำหอมตรงนี้นะคะ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเจ้าของก็จะปลูกทั้งมะพร้าวน้ำหอมและมะพร้าวที่ มะพร้าวแกงนะคะ เดี๋ยวมะพร้าวแกงจะอยู่ด้านท้ายสวนเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ คือเจ้าของจะไม่ได้ล้อมรั้วแบบเต็มพื้นที่นะคะเขาจะล้อมรั้วเฉพาะในส่วนของตัวบ้านนะคะ ส่วนเป็นสวนก็คือไม่ได้ล้อมรั้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะคะว่าขอบเขตจะสิ้นสุดอยู่ที่แค่ไหนนะคะ ระยะเขตอีกฝั่งหนึ่งก็จะสิ้นสุดตรงคลองตรงนี้พอดีนะคะนี่นะคะคลองตรงนี้ ก็จะมีรั้วตรงนี้นะคะยาวไปถึงข้างหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของ ตัวบ้านกันบ้างนะคะ นี่ประตูเข้าบ้าน บ้านเลขที่ 49/4 นะคะนี่เลย พื้นที่บ้านนะคะส่วนใหญ่ก็เจ้าของจะปลูกเป็น ไม้ประดับนะคะไม้ประดับก็ จะให้ความร่มเงานะคะอย่างด้านหน้านี้ก็จะเป็นหมากน่าจะเป็นหมากเขียวหรือหมากเหลืองไม่แน่ใจนะคะตรงนี้ก็จะเป็น ต้นคูนนะคะต้นคูนแล้วก็ อันนั้นต้นตีนเป็ดหรือต้นพญาสัตบรรณนะคะแล้วก็มีต้นยอ ต้นมะม่วงนะคะนู่นนะคะก็มีต้นมะม่วงโดยรอบเลย แล้วตรงนี้นะคะก็เหมือนทำเป็นเหมือนให้น้ำตกอะค่ะให้มีน้ำตกเลี้ยงปลาแต่ว่าตอนนี้ก็คือเหมือน ไม่มีคนอยู่ไม่มีคนดูแลนะคะตรงนี้ก็เลยปล่อยทิ้งไปก็สามารถ นำมาปรับปรุงได้นะคะตรงนี้ ก็บริเวณในส่วนของรั้วบ้านตรงนี้นะคะที่ชิดก็จะเป็นต้นหมากเหลืองนะคะแล้วก็มีศาลพระภูมิอยู่ด้วยนะคะ ริมรั้วก็จะมีต้นมะพร้าวบ้าง แล้วก็ไม่รู้อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรและตรงนี้ก็เป็นต้นอะไรนะที่เขาเรียกว่าต้นที่มีต้นหูกระจง ต้นหูกระจงแล้วก็ รอบข้างตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นลำรางนะคะเป็นคลองเล็กๆอยู่นะคะ ก็ลักษณะสไตล์ก็จะเป็นบ้านสวนนะคะแล้วก็ ตรงนี้ มีต้นทับทิมนะคะ นี่ มีลูกด้วยแหละ แล้วก็อันนี้เป็นต้น ในส่วนนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนะคะลูกดกมากนี่ มีสองต้นเนาะ มีสองต้นตรงนี้เป็นในส่วนของหลังบ้านนะคะ ในส่วนของหลังบ้านนี่เลยน่ากินจัง นี่นะคะ ก็นี่เลยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นต้นลำไยหรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วก็มีต้นกล้วย ต้นกระท้อนนะคะอันนี้ในบริเวณในส่วนของหลังบ้านนะคะ ก็จะมี3ห้องนอนคือ1 2 3ห้องนอนอย่างนี้นะคะ1ห้องโถง เราไปดูกันนี่นะคะ ก็มีต้นมะม่วง นะคะ แล้วก็ยาวไปนู่นนะคะ ก็จะเป็นคูคลอง แล้วก็เขาก็จะปลูกมะละกอส้มโอ แล้วก็มีมะพร้าวปะปนกันไปนะคะ ส่วนตรงนี้ เป็นในส่วนของตัวบ้านนะคะ ในส่วนตรงของตัวบ้านตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องเก็บของเนาะ นี่เป็นห้องเก็บของตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนของหลังบ้านก็จะมี เจ้าของก็จะล้อมรั้ว ลวดหนามไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าที่ดินนะคะ นู่นจะไปถึงต้นประมาณต้นนู้น เขาเรียกว่าต้นจากหรืออะไรนี่แหละค่ะ ถึงต้นนู้นนะคะ บ้านก็จะเป็น3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถงนะคะ อันนี้ก็มีเป็นต้นน้อยหนาเนาะ น้อยหนา ต้นวาสนามะขาม ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ เป็นที่จอดรถก็มีต้นไม้หลากหลายนะคะ ตรงนี้ ก็เป็นลักษณะบ้านสวนนะคะ มีความร่มรื่นมาก ก็จะสังเกตดูนะคะ ก็คือว่าเจ้าของบ้านเนี่ย จะล้อมรั้วเฉพาะในส่วนของที่เป็นพื้นที่บ้านเท่านั้น แต่ที่จริงหลัก ดินของเขาเนี่ยนู่นนะคะ ก็จะอยู่ไปจนถึง บ้านกำแพงสีฟ้าตรงนู้นนู่นนะคะ เห็นไหม นู่นนะคะกำแพงสีฟ้าตรงนู้นเลย แต่ทีนี้เจ้าของอ่ะมีเจตนาว่าจะล้อมรั้วเฉพาะในส่วนของที่เป็นตัวบ้านก็คืออย่างนี้แล้วด้านท้ายตรงนู้นนะคะ ก็ยังเป็นที่ดินนะคะ เป็นที่ดินนะคะเนี่ยตรงนี้ด้านหลังแปลงเนี่ยก็จะเป็นมะพร้าวแกง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเนี่ยเต็มไปหมดเลยเป็นมะพร้าวแกงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นทางจอดรถมา แล้วก็มี นี่เป็นที่จอดรถได้1คันนะคะ ก็มี พืชหลากหลาย มีขี้เหล็ก มีมะขาม น้อยหน่ามะม่วง อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย ต้นข่อยไหม เนี่ยค่ะไม่รู้จักเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะ เป็นระเบียงนะคะ ก็สามารถเปิดมาไอ้นี่ได้ มานั่งเล่นรับลมได้สบายเลยค่ะ ก็รายละเอียดเบื้องต้นนะคะ ก็ตามที่เรารีวิวให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็ตามที่แจ้งไปก็คือพื้นที่4 ไร่ 2 งานนะคะ พร้อมกับบ้าน1หลังแบบนี้ บ้านก็มี3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องโถง1ห้องครัวนะคะ แล้วก็มี1ห้องเก็บของ1ลานจอดรถนะคะ พื้นที่4 ไร่ 2 งานตรงนี้นะคะ ก็เจ้าของบอกขายนะคะ ในราคา7 ล้านบาทนะคะ พร้อมกับค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ ตรงนี้ก็สามารถ เข้ามาชมก่อนนะคะ แล้วเรื่องส่วนเรื่องราคานะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อรองกันอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวสามารถคุยกับเจ้าของได้เนาะตรงนี้ก็ บริเวณรอบๆเจ้าของนะคะ ก็จะทำรั้วเฉพาะบริเวณที่ ปลูกบ้านนะคะ แต่ในส่วนของที่เป็นสวนนะคะ ก็จะไม่ได้ล้อมรั้วนะคะ ในส่วนของสวนก็จะมีปลูกมะพร้าวน้ำหอมปะปนไปกับมะพร้าวแกงนะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ ตำบลบางแคนะคะอำเภออัมพวาจังหวัด สมุทรสงครามนะคะ ก็ตรงนี้เขาเรียกว่าชุมชนบางนางลี่นะคะ ก็ ใกล้กับตลาดอัมพวานะคะ ประมาณ 7 กิโลเมตรนะคะ ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครก็ประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเนาะแล้วก็ใกล้กับวัดจุฬามณีนะคะ ถ้าเกิดว่าใครรู้จักก็ประมาณ 5 กิโลเมตรนะคะ ก็สนใจที่ดินตรงนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะคะใครที่อยากมีบ้านสวนนะคะ แบบร่มรื่นแล้วก็มีบ้านแล้วแค่มา บูรณาการนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถเข้าอยู่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ก็เดินทางสะดวกแล้วก็ติดแหล่งชุมชนนะคะ ก็สอบถามกันมาที่เบอร์ 080 นะคะ 6161806 นะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องนะคะกุลแลนด์ที่ดินนครนายกนะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปดู ที่ดินแปลงอื่นๆนะคะปทุมธานีนครนายกนะคะ ได้ที่เพจนะคะ ตุ๊กที่ดินนครนายกด้วยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
3, 2, 1.